แบนเกาหลี วาระระดับอาเซียน สาวสวยเวียดนามเผยเจ็บมาเยอะ ด้านฟิลิปปินส์โดนหนักสุด แม้แต่สิงคโปร์ยังไม่เว้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ชาวโลกและอาเซียนจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปวิดีโอไวรัล สามล้านสามแสนวิว กรณีชาวเกาหลีใต้เหยียดชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้แอดมินก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประเด็นแบนเกาหลีนะครับอัลกอริทึม YouTube ก็เลยทำงานแบบรัวๆเลยครับ introduce content แนวนี้มาให้แอดมินตลอดเลยนะครับ ก็เลยมีเรื่องได้มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วครับ ก็เป็นเรื่องราวจากช่อง K Explorer ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนนะครับ โดยเขาก็ได้ลงคลิปสั้นนะครับ ไปถามชาวเวียดนามท่านหนึ่งนะครับ ที่อาศัยอยู่ในเกาหลีนะครับ ว่าคนเกาหลีเนี่ยมีความคิดอย่างไรกับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปที่เพื่อนๆจะได้ฟังต่อไปนี้นะครับ
I've come from Vietnam, so I experienced a lot of things that like Korean like ask you at first that where you come from. You said that you come from like Southeast Asia, and they were like, oh, um, you can see the disappointment in their eyes.
ก็ประมาณว่าเธอมาจากเวียดนามนะครับ เป็นสาวจากเวียดนามนะครับ ชาวเกาหลีเนี่ยก็มาคุยกับเธอก็ start conversation นะครับ เห็นหน้าตาน่ารักประมาณนี้เขาถามว่าเธอมาจากไหนครับ แต่เมื่อเธอตอบว่าเธอมาจากเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พวกเขาก็จะทำท่าแบบมองบน แล้วก็มีความผิดหวังในสายตาแสดงออกมานะครับ คลิปสั้นๆก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นไวรัลไปทั่วโลก มีชาวต่างชาติเข้ารับชมสามล้านสามแสนครั้ง และแสดงความคิดเห็นไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ความคิดเห็นนะครับ วันนี้แอดมินจะหยิบยกความเห็นเป็นบางส่วนมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไปเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เห็นตรงกันนะครับ ส่วนเพื่อนบ้านเราที่โดนหนักๆเนี่ยฟิลิปปินส์นะครับ มาระบายไว้เยอะสุดนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความเห็นแอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ความเห็นท่านแรกจากคุณดรูนะครับ บอกว่าประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ผู้คนกลับมีจิตใจแคบมาก ต่อมาคุณออนิกซ์บอกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ได้หมายความว่าสังคมจะพัฒนาตาม ท่านต่อมาบอกว่าพวกเขาไม่ถามเธอเพราะว่าอยากรู้ แต่ถามเพื่อตัดสินเธอ ฉันรู้สึกเสียใจกับเธอท่านต่อมาบอกว่าตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเกาหลีใต้จำนวนมากจึงไม่มีความสุขและกดดันจริงๆ บางคนถึงกับฆ่าตัวตายเนื่องจากโดนรังแกและสังคมที่เป็นพิษ ท่านต่อมาบอกว่า หากเธอในฐานะคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีผิวขาวประสบกับสิ่งนี้ ฉันสงสัยว่าฉันในฐานะคนเอเชียใต้ที่ซึ่งมีผิวสีน้ำตาล ฉันจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่เกาหลีใต้มา สิบสอง ปี และฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์ และใช่ การเลือกปฏิบัติในเกาหลีนั้นแย่ที่สุด ท่านต่อมาบอกว่า สาวเกาหลีผู้น่ารักถามว่าครอบครัวของฉันมาจากไหน ฉันบอกว่าพวกเราเป็นคนฟิลิปปินส์ รอยยิ้มของเธอก็หุบลงราวกับก้อนเมฆโรดรันเนอร์ ต่อมาคุณอเล็กซ์นะครับบอกว่าในฐานะคนเกาหลี ฉันยอมรับว่าสังคมเกาหลีมีกรอบความคิดแบบปิดมาก ท่านต่อมาบอกว่าในขณะเดียวกันคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับคลั่งไคล้ในเกาหลี ท่านต่อมาบอกว่าเธอสวยมากแต่ยังคงถูกเหยียด ลองนึกภาพมันฝรั่งอย่างฉันอยู่ในเกาหลี พวกเขาคงจะนำฉันไปทอดเป็นเฟรนช์ฟราย ท่านต่อมาบอกว่าเกาหลีต้องทำให้สำนึกว่าในช่วงสงครามเกาหลี ประเทศที่ส่งอาหารให้พวกเขาในตอนที่พวกเขาอดอยากนั้น คือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย และอื่นๆ ท่านต่อมาบอกว่า คนเกาหลีชอบที่ตัดสินกันที่รูปลักษณ์ภายนอก ท่านต่อมาบอกว่า ทุกครั้งที่เห็นคนพูดถึงประสบการณ์ที่เกาหลี ฉันกลัวทุกครั้งที่จะไปประเทศนี้ ท่านต่อมาบอกว่า เหตุผลที่ฉันหยุดความฝันที่จะไปเกาหลี ท่านต่อมาคุณยุนวานะครับ บอกว่า ในฐานะคนเกาหลีมันเป็นเรื่องจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกติที่เกาหลีใต้จะเพิกเพิกเฉยต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยสัญชาตญาณของพวกเขาเหล่านั้นนะ ดูภาคภูมิใจนะครับท่านนี้ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันมีประสบการณ์แบบเดียวกันที่เกาหลี ฉันตัวสูง ผิวขาว และใบหน้าของฉันไม่เหมือนกับคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั่วไป ฉันกำลังเดินอยู่บนถนน และคุณลุงชาวเกาหลีเดินเข้ามาหาฉัน และชมรูปร่างหน้าตาของฉัน เขาบอกว่าฉันดูหล่อมาก เขายิ้มมาที่ฉันและพูดว่า ว้าว ดีดีดี พร้อมยกนิ้วให้ แล้วเขาก็ถามฉันว่าฉันมาจากไหน ฉันตอบว่ามาจากฟิลิปปินส์ ทันใดนั้น ลักษณะของเขาก็เปลี่ยนไปทันที และพูดว่า โอ้ จากนั้นก็พยายามค้นหาข้อบกพร่องในรูปลักษณ์ของฉัน แล้วเดินจากไป คนเกาหลีบางคนเหยียดเชื้อชาติมาก โดยเฉพาะคนรุ่นเก่า ต่อมาคุณเอริกบองนะครับบอกว่าชาวเกาหลีพูดว่าเราสวยกว่าเธอนะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอบว่าก็ใช่นะสิพลาสติกทั้งตัว ต่อมาคุณโซเฟียบอกว่าตอนนี้เกาหลีไม่ได้อยู่ในรายการท่องเที่ยวของฉันอีกต่อไป ท่านต่อมาบอกว่าฉันจำนักแสดงชาวฟิลิปปินส์จาก Squid Game ที่ถูกคุกคามบนรถบัสได้ เขามีบทสัมภาษณ์ใน YouTube และเขาเล่าว่าหญิงสูงอายุชาวเกาหลีคนหนึ่งขว้างกะหล่ำปีใส่ใบหน้าของเขาเพียงเพราะเขานั่งอยู่ในรถบัสและไม่มีใครปกป้องเขาด้วยซ้ำต่อมาคุณแวนเดอดอนนะครับฉันเป็นคนฟิลิปปินส์และเคยเดินทางไปอินโดนีเซียและประเทศไทยบางครั้งฉันถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนท้องถิ่นผู้คนที่นั่นไม่ได้ปฏิบัติต่อฉันแย่ไปกว่าเพื่อนชาวฟิลิปปินส์คนอื่นๆตอนนี้เพื่อนฉันคนหนึ่งทำงานที่เกาหลีใต้เธอบอกว่าเธอถูกเหยียดเชื้อชาติระหว่างการเดินทางในแต่ละวัน ต่อมาคุณลิสาฟาเนียนะครับบอกว่าฉันขอบอกเลยว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีใบหน้าที่สวยงามดั้งเดิมในทุกสีผิวสีอ่าท่านนี้ก็น่าจะพูดถูกนะครับเพราะว่า ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไปคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สถึงหกครั้งแล้วนะครับเป็นฟิลิปปินส์สี่และไทยสองนะครับประเด็นสำคัญก็คือไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นเชื้อชาติที่มีลักษณะทางกายภาพนะครับผิวพรรณหน้าตาเนี่ยคล้ายกันที่สุดนะครับท่านต่อมาคุณวิกนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณชื่นชมคนบางคนจากประเทศหนึ่งจากการดูละครเกาหลีอย่าเชื่อในสิ่งที่สื่อขายต่อมาคุณเอมม่ามิลลี่นะครับชาวเกาหลีบางคนจำเป็นต้องเพิ่มกิจวัตรการดูแลผิวถึงสิบขั้นตอนเพื่อบุคลิกภาพเพื่อบุคลิกภาพของตัวเองอย่าหยาบคายไม่อย่างนั้นคุณจะจบลงด้วยการต่อสู้กับคิมจองอึนเพียงลำพัง ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นชาวสิงคโปร์และฉันไปเที่ยวเกาหลีสามครั้งและเห็นได้ชัดว่ามีการเหยียดเชื้อชาติในประเทศของพวกเขาโดยเฉพาะเมื่อคุณมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ประเทศของพวกเขาพัฒนาอย่างดีแต่ทัศนคติของพวกเขาแย่มากพวกเขาคิดว่าพวกเขาเหนือกว่าประเทศใดๆในเอเชียต่อมาคุณฮีจินปาร์คนะครับบอกว่าหยุดวางคนเกาหลีไว้บนหิ้งได้แล้วฉันเป็นคนเกาหลีแต่ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตว่าทำไมการใช้ชีวิตในต่างประเทศจึงทำให้ฉันรู้ว่าคนเกาหลีมีความปิดกั้นเพียงใด พวกเขาเหมือนกับว่าอาศัยอยู่ในโลกดิสโทเปียของตัวเอง ที่ซึ่งชื่อเสียง เงินทองและรูปลักษณ์อยู่เหนือสิ่งอื่นใด อย่างไรก็ตาม ฉันชอบที่จะได้เดินทางไปทุกที่ในโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีหลากหลายเชื้อชาติ ผู้คนต่างให้การต้อนรับและอบอุ่นมาก ต่อมาคุณซิเลนิตี้บอกว่า หากพวกเขาปฏิบัติต่อชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นนี้ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อชาวแอฟริกันและเอเชียใต้อย่างไร ท่านต่อมานะครับ คุณเยรินโชบอกว่า ฉันเป็นคนเกาหลี และฉันสามารถพูดได้ว่านี่มันคือเรื่องจริง ผู้คนที่นี่จำนวนมาก มีความปิดกั้นและเหมารวม การเหยียดเชื้อชาติที่นี่มีอยู่จริง แต่ดูเหมือนว่าผู้คนจะยังไม่ตระหนักรู้ด้วยซ้ำ ฉันรู้สึกละอายใจและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ผู้คนโดยเฉพาะชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ ฉันอยากจะขอโทษแทน ดูเหมือนว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง ฉันหวังว่าคนเกาหลีจำนวนมากขึ้นจะรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเราและเปิดใจมากขึ้นนะ ท่านนี้ก็มาวิเคราะห์ปัญหานะครับ บอกว่าที่ชาวเกาหลีเหยียดเหมือนว่าเขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาเหยียดคือเหยียดโดยธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ท่านนี้ก็มีความคิดที่แบบว่าเออเป็นสากลเปิดใจนะครับ เปิดใจเปิดรับ ท่านต่อมาบอกว่าเมื่อเทียบกับเอเชียตะวันออกแล้ว พวกเราชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และก็ภาคภูมิใจกับมัน มันเป็นมิตรภาพของชาติที่มีเอกลักษณ์ และสวยงามมากที่เรามีคุณค่า ท่านต่อมาบอกว่าฉันมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเที่ยวเกาหลี และฉันไม่สามารถเห็นด้วยกับเธอมากไปกว่านี้อีกแล้ว ญี่ปุ่นดีกว่านะ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ สิบห้า ปีแล้วต่อมาคุณเนกุนะครับบอกว่าสิ่งที่ตลกก็คือพวกเขามีความกล้าที่จะตัดสินเธอ ในขณะที่เธอสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขา และในขณะเดียวกันเธอยังสามารถพูดภาษาเวียดนามและเกาหลีได้อีกด้วย ท่านต่อมาบอกว่าฉันขออธิษฐานให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนับถือคนเกาหลีและอยากย้ายไปอยู่ที่นั่น พวกเขาจะผิดหวังเกินกว่าจินตนาการได้หากพวกเขารู้ว่าจริงๆแล้วคนเกาหลีเป็นอย่างไร ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาน่ารักที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมา ท่านต่อมาบอกว่าในขณะที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ ท่านต่อมาบอกว่ามันคือเรื่องจริง ฉันไปเกาหลีกับเพื่อนและเราทั้งคู่ผิวขาวมาก ดูคล้ายกับคนจีน เมื่อมีคนรู้ว่าเรามาจากฟิลิปปินส์ ส่วนใหญ่พวกเขาไม่ค่อยเปิดกว้างนัก แต่คนญี่ปุ่นแตกต่างออกไป ฉันเคยไปที่นั่นมาแล้วสี่ครั้ง คนญี่ปุ่นไม่เคยเหยียดเชื้อชาติเลย พวกเขาเป็นมิตรทุกคน ท่านต่อมาบอกว่า มันตลกดีที่เราทุกคนเป็นคนเอเชีย แต่หนุ่มเกาหลีบางคนถือว่าพวกเขาอยู่เหนือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคิดว่าพวกเรายากจน ต่อมาคุณรีนามานะครับบอกว่า แต่คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับปฏิบัติต่อชาวเกาหลีราวกับพวกเขาเป็นคิงและควีน ต่อมาเป็นความคิดเห็นจากคนไทยเราเองนะครับ แต่ว่าน่าสนใจดีครับ ท่านนี้ก็ได้ไปเมนว่า ในฐานะคนไทย ฉันรู้จักที่จะเคารพตัวเองดีพอ และจะไม่รู้สึกแย่กับเรื่องอะไรแบบนี้ ฉันไม่แคร์คำพูดของคนอื่น เราทุกคนเป็นคน ต้องกิน ต้องอึ ต้องผสมพันธุ์ และต้องนอน เราเป็นคนเช่นกันนะครับ ก็มีคนมากดไลค์เม้นนี้ถึง หกร้อยสี่สิบ ครั้ง แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาตอบกลับนะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับ บอกว่าคนไทยเก่งที่สุดจากปีนอย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันจะต้องไปเที่ยวกรุงเทพและภูเก็ต และฉันเป็นคนมาเล ฉันชอบประเทศไทยมาก พวกเขามีความสุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใส และพูดจาไพเราะ แม้ว่าชีวิตของพวกเขาจะลำบากก็ตาม อืม อันนี้จบยังไงแปลกๆนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า นี่คือบทสัมภาษณ์ที่ฉันกำลังมองหา ฉันได้รับประสบการณ์นี้อย่างแน่นอน ในขณะที่ฉันอยู่ที่เกาหลี พวกเขาตัดสินฉันจากผิวสีออกน้ำตาลของฉัน แม้ว่าฉันจะเป็นคนเอเชียเช่นเดียวกับพวกเขาก็ตาม ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นลูกครึ่งจีนและเวียดนาม และฉันมักจะถูกชาวเกาหลีถามเสมอว่าฉันเป็นคนเกาหลีหรือไม่ หรือคนญี่ปุ่นชอบถามฉันว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นหรือไม่ เธอถูกต้องที่คนเกาหลีแสดงอาการผิดหวัง เมื่อคุณบอกว่าคุณมาจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่คำตอบที่ดีที่สุดมาจากชาวญี่ปุ่น พวกเขาจะไม่เชื่อคุณ และก็ยังจะถามต่อว่าคุณมีบรรพบุรุษบรรพบุรุษเป็นชาวญี่ปุ่นไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาคุณโซเนียบอกว่ามีหลายกรณีที่เจ้าของร้านอาหารปฏิเสธที่จะจ่ายค่าจ้างเต็มจำนวนให้กับพนักงานที่เป็นนักเรียนต่างชาติในเกาหลี เพียงเพราะว่าพวกเขาเป็นคนเวียดนาม เหตุผลที่พวกเขาให้ก็คือ ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สมควรได้รับเงินจำนวนเท่านั้น มันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ว่าทุกคนเกาหลีจะเป็นแบบนั้น แต่ก็มีคนอีกจำนวนมากที่มีบุคลิกที่เหนือกว่าและดูถูกคนอื่น ต่อมาคุณเอมินนะครับจากฟิลิปปินส์บอกว่า ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป อเมริกา แอฟริกา ละตินอเมริกา ตะวันออกกลาง หรือโอเชียเนีย การเลือกปฏิบัติก็มีอยู่ทุกหนแห่ง ทุกคนไม่ว่าจะมีต้นกำเนิด หรือเชื้อชาติใดๆก็ตาม สมควรได้รับความเคารพและให้เกียรติ ถึงทุกคนที่อ่านข้อความนี้ ขอให้อย่าเลือกปฏิบัติต่อผู้อื่น เรามารวมกันด้วยความรักและความเมตตา เพื่อสร้างโลกที่ยุติธรรม และเท่าเทียมกันสำหรับทุกคน พี เอช หรือจากฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ โอเค รับมงห้าไปเลยครับ ฟิลิปปินส์สายสปีด
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่แอดมินนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ